สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ผมรันมานะครับจาก WRN News ในเมืองไทย ผม ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ผมได้มาคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กับอินฟลูเอนเซอร์พี่ jirochan ครับ มีหลายคนอาจจะคุ้นเคยชื่อนี้
ใช่ใช่ก็คือ ปกติโดยส่วนตัวแล้ว
ครับ
ที่ผมทำช่องขึ้นมาเนี่ยก็ ความตั้งใจจริงๆคือต้องการจะแชร์ความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ของคนไทยในอเมริการวมไปถึงชาวต่างชาติที่อยู่ในอเมริกาแบบแชร์จริงๆอะครับที่ไม่ใช่เป็นเหมือนรายการท่องเที่ยวที่ไปถ่ายเฉพาะที่สวยๆอะไรอย่างนี้เราต้องการแชร์ความเป็นอยู่แล้วที่มีเรื่องรถเยอะในช่องเป็นเพราะว่าชอบรถ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ก็เลยช่วงแรกๆเนี่ยตอนทำช่องแรกๆเรายังมี connection ไม่พอ
ครับครับ
ผมก็เลยจะถ่ายความเป็นตัวเองเยอะก็คือเกี่ยวกับเรื่องรถความถนัดความชอบอะไรเงี้ยฮะพอเราทำตรงนั้นไปสักพักหนึ่ง
ครับ
connection เริ่มเยอะขึ้นเริ่มมีพี่ๆคนไทยทำอาชีพต่างๆเริ่มติดต่อเข้ามา
ครับ
แล้วผมก็เลยมีโอกาสได้ไปถ่ายแล้วก็แชร์เรื่องราวให้กับคนไทยที่เมืองไทยได้ดู จริงๆตอนแรกตั้งแต่แรกไม่ได้อยากมาเลยนะครับ
น้องเหรอ
ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะมาเลยแต่ว่าด้วยความมันเหมือนเป็นเกณฑ์บังคับเพราะว่าเราได้ใบเขียว
อ่า
แล้วทีนี้มันก็เลยต้องมา
ครับ
แต่
อืม
ตอนที่มาถึงเนี่ยเราก็พยายามไม่พึ่งเงินพ่อแม่มาก
ครับครับ
ก็ออกไปทำงานด้วยตัวเองเลยตั้งแต่ต้นเลย
ตอนนี้
ตอนนี้เปิด food truck ที่ออสติน
อ๋อเป็น food truck เลย
ใช่ครับ
โอ้
ใช่ก็ยังวนเวียนก็คือเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตอนที่อยู่ร้านอาหาร ที่ออสตินจะเป็นแบบเนี้ยคือจะเปิดเป็น park เลย ใช่ครับแล้วก็จะมีโรงเบียร์แล้วก็จะแบบเหมือนให้
อ๋อ
food truck เข้ามา จับจองช่อง
แล้วอาหารไทยที่รสชาติแบบไทยจริงๆเราเอาอะไรมากำหนดนะฮะว่ามันคือแบบไทยจริงๆอ่ะ
อืมมันก็อยู่ที่ ส่วนผสม
ครับ
อย่างผัดกะเพราที่ร้านก็จะมีแค่กะเพราแล้วก็หมูสับ
อืม
แค่นั้นจะไม่มีใส่ถั่วไม่มีอะไรที่มันดูแล้วนอกเหนือจากความเป็นไทยลงไปเรา
ครับ
จะไม่ดัดแปลงอะไรเลยแล้วก็ทำรสชาติที่แบบว่า
ครับ อืม
เหมือนที่เราชอบกินที่เมืองไทยอะครับ
ครับ
แบบเดินออกไปปากซอยเราเจอร้านของคุณป้าคนหนึ่งอะไรเงี้ยอาหารตามสั่งแล้วรสแบบนั้นเลยเราก็ทำออกมา
ครับครับ
ใช่ฮะแล้วฝรั่งก็ชอบเสียงตอบรับดีมากครับ
อืม เด็กไทยอ่ะสมัยเนี้ยคือยังเป็นไทยอยู่ไหม <laughs> หรือว่ามันเป็น
คือหมายถึงเด็กที่เกิดที่นี่ใช่ไหม
ใช่ที่เกิดที่นี่อ่ะเขายังเป็นไทยกันอยู่ปะล่ะหรือว่า
อันนี้มันขึ้นอยู่กับ การเลี้ยงดูของ คุณพ่อคุณแม่ของแต่ละท่าน
ครับ
ส่วนใหญ่เท่าที่ผมรู้จักก็คือเขาจะสอนให้ลูกพูดภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนจะที่โรงเรียนจะล้อลูกหรือโดนบูลลี่อะไรประมาณนั้นนะฮะเป็นความเข้าใจของคุณพ่อคุณแม่แต่ละท่าน
ครับครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่อย่างของผมเองเนี่ยผมพยายามจะให้พูดไทยก่อน แล้วเข้าไปโรงเรียนเนี่ยค่อยไปฝึกภาษาอังกฤษทีหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันตอบยากครับมันก็มีทั้งที่เป็นไทย ยังเป็นไทยอยู่เลยมี
ครับ
หรือที่แบบ ไม่ได้เป็นไทยแล้วก็มี
พี่สอนเขาให้เป็นไทยสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าพยายามจะให้100%เลยหรือว่าอะไร
พยายามจะ ให้ได้มากที่สุดวัดอาจจะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าเราอยู่อเมริกาเนี่ยมัน
ครับ
หลายๆอย่างมันไม่เอื้ออำนวย
มันก็ยากอะนะ <laughs> เยอะๆเออ
มันยาก แค่วัดเราจะไปวัดในแต่ละอาทิตย์บางทีเราก็ไม่ว่างไม่สะดวกแล้วก็วัดไทยก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนที่เมืองไทยเนาะเพราะฉะนั้นก็จะพยายามให้เป็นไทยได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เรื่องสวด
ครับ สำเนาคารวะอะไร
ใช่ เจอผู้ใหญ่ต้องยกมือไหว้ ต้องพูดอย่างของผมเนี่ยผมเป็นคนเน้นต้องพูดครับทุกคำลงท้าย
ครับ
อะไรประมาณนั้นแล้วก็สวดมนต์ สวดมนต์นี้ก็คือ คุณพ่อคุณแม่ผมเขาก็ช่วยด้วยเรื่องของ บทสวดอย่างลูกคนโตผมท่องบทสวดแบบ basic basic ได้
อื
ใช่อะไรอะไรประมาณเนี้ยครับ
ม ข่าวของเราอ่ะหรือว่าการอยู่การดำเนินชีวิตของพวกเราอ่ะ ทางคนที่นี่รู้ไหมว่าคนที่อยู่เมืองไทยเขาอยู่กันยังไงอะตอนนี้ขอถามหน่อยจริงๆอ่ะ
น่าจะรู้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้โซเชียลมันมีทุกที่ทุกทางแม้กระทั่งในกระเป๋ากางเกงเราใช่ไหมหยิบขึ้นมามันก็มีข่าวจากเมืองไทยละ
ครับครับ
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนอย่างผมเนี่ยผมไม่ค่อยตามข่าวเมืองไทยเท่าไหร่
ครับ
ถ้าไม่ใช่ข่าวใหญ่จริงๆเราก็จะแบบไม่ได้ตาม
ครับ
ก็มีเหตุผลที่ไม่ตาม
อืมใช่
เหมือนกัน <chuckles>
<laughs> อ่ะโอเคถามมุมกลับ คนที่นู่นรู้ไหมว่าคนที่นี่อยู่ยังไง
จากประสบการณ์นะครับที่ผมทำช่อง YouTube แล้วก็มีการได้คุยกับ แฟนคลับนะครับ ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาผมว่า เขายังรู้ไม่หมด อันนี้ในความรู้สึกผมนะ
ครับครับ
เขายังมีความเข้าใจผิดอะไรหลายๆอย่าง ในชีวิตความเป็นอยู่ของที่อเมริกา
เข้าใจผิดอาทิ
กฎหรือข่าวบางช่วงที่เมืองไทยมีข่าวอะไรบางอย่างออกไปอะไรเงี้ยก็จะมีคนเข้ามาถามผมเยอะละ inbox เข้ามาบอกพี่จริงไหมแบบนี้จริงไหมเขาก็จะพาดหัวลิงก์ข่าวเข้ามาว่า
อืม
พี่ช่วยตอบหน่อยว่ามันจริงเท็จยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะตอบไปตามความเป็นจริงถ้าจริงเราก็บอกจริงแต่ถ้าเกิดมันไม่จริงเสมอไปผมก็จะอธิบายว่าเออมันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะอะไรเงี้ยครับ
ครับ คนไทยอ่ะ อยากที่จะมาเมืองนอกเหลือเกิน แล้ว พี่ในสถานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตรงนี้พี่จะแนะนำยังไงเขาดี
คือส่วนใหญ่เนี่ย เขาอยากมาทางลัด
เอาละครับ
เท่าที่ฟังมานะฮะอันนี้พูดตรงๆได้เนาะ
ได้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 
ได้แล้วส่วนใหญ่เขาจะมาอยากมาทางลัดแต่ผมอาจจะแนะนำบอกว่าถ้าอยากจะมาแล้วอยากจะมาทำงานแบบถูกกฎหมายนะครับก็คือแนะนำให้มาเรียนโท มาเรียนต่อโทปริญญาโทอย่างเงี้ย
ครับ
พอเราเรียนจบคือมันต้องลงทุนหน่อยอะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคือมันจะเป็นผลดีกับเราในระยะยาวมันดีกว่ามาแล้วแบบมาแอบมาทำงานตามร้านอาหารมันก็อยู่ได้แค่นั้น
ใช่ใช่
ใช่ไหมโดนคนเขาแบบกดอีกต่างหากบางทีถ้าเจอคนไม่ดีถูกไหมครับ
พี่ชอบรถยนต์ตั้งแต่ไหนครับ
ชอบตั้งแต่ ประถมเลยครับป.3 เนี่ยดูหนังแล้วทีนี้หนังที่ดูเนี่ยมันก็จะเป็นหนังฮอลลีวูดซะส่วนใหญ่มันก็จะมีฉากไล่ล่ารถยนต์อะไรพวกเนี้ยมันก็เลยซึมซับพอเราเห็นรถตำรวจรถอะไรมันดูเท่มันดูแตกต่างจากบ้านเราในยุคนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าชอบรถ
ครับ
ชอบรถตั้งแต่ตอนนั้นแต่มันไม่มีโอกาสได้สัมผัสรถในฝันเราตอนที่อยู่เมืองไทย
ครับ
ก็มีโอกาสมาจับรถเล่นรถจริงๆก็ตอนที่มาอเมริกาแล้วเพราะว่ารถมันราคาถูกกว่าเมืองไทยเยอะเลยระหว่างที่ทำร้านอาหารเราก็ คุยกับลูกค้าที่แบบขับรถสวยๆรถสปอร์ตเท่ๆมาผมจะชอบคุยเป็นพิเศษ แล้วก็บางทีลูกค้าก็จะแบบให้ไปลองรถบ้างทำนู่นทำนี่บ้างชวนเราไป meeting บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็เลยเริ่มจากจุดตรงนั้นแบบกลุ่ม car guy ใน
โลโก้วงการแล้วกัน
โลโก้ของวงการคือท้องถิ่นในฮิวสตัน
โลโก้วงการ ครับผม
ก็เริ่มตรงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นพอทำช่องก็เริ่มมีคนรู้จักผมเยอะขึ้น บางคนรู้จักกันก่อนหน้าแล้วแต่อาจจะรู้จักกันห่างๆไม่ได้สนิทมากแต่พอมาคุยกันว่าเขาชอบเรื่องรถด้วยเราก็เลยจับผมก็เลยจับมารวมกันมาคุย
อืม เป็นช่างเหรอหรือว่าเขาเป็นแค่คนที่ชอบรถเหมือนกับพี่
เป็นแค่คนที่ชอบรถครับ
อ๋อ
แต่ว่าคือเริ่มต้นน่ะจุดเริ่มต้นมาจากพี่คนหนึ่งที่ชื่อพี่เป็ก
ครับ
อันนี้คือผมเจอพี่เขามาตั้งแต่ผมมาอเมริกาใหม่ๆแล้วพี่เขามาก่อนผม แล้วเขาชอบรถเขาจะเป็นคนชอบเอารถแปลกๆมาให้ผมลองก็เลยชวนเขามาออกช่องแต่ว่าคนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเหมือน คือ FC อะครับมาจากไทยบ้างย้ายรัฐมาจากแคลิฟอร์เนียบ้างแล้วเขาคือตามมาอยู่ที่ฮิวสตันแล้วก็มารวมตัวกัน
อ๋อ ครับครับ อืมเนี่ยที่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแดนมันเป็นสวรรค์ของคนที่รักรถ
ใช่ใช่
อืม
ใช่รถซิ่งเยอะ
แล้วก็พี่ จัดการพี่แบบว่านึกยังไงขึ้นมาถึง S2000 นะฮะพี่
S2000 นี้มันเป็นรถ step ฝัน
แต่ฝัน
ใช่รถในฝันผมจริงๆคือHonda หรือ Acura NSX
อ๋อตัวไหนตัวไหนตัวเก่าหรือตัวใหม่
ตัวเก่า
ตัวเก่านะโอเค
ใช่ตัวเก่าตัวเก่าครับก็มันยังไปไม่ถึงก็เลยซื้อคันนี้มาก่อน
เอาตัวนี้มาก่อนใช่ไหมเอามา
ใช่ฮะ
กับคนที่อยากที่จะฝันอะที่จะเป็นเหมือนพี่อะ คือพี่จะแนะนำเขายังไงในฐานะ อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง ควรมะที่จะ
เออ
ให้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นงานอะ หรือว่า
อืม คือพูดถึงถ้าเกิดอยากจะออกมาทำเป็นยูทูบเบอร์แบบผมใช่ไหมใช่ไหมฮะก็
ใช่
ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่า มันหนึ่งมันต้องมากับความรักจริงก่อน รักที่จะถ่าย รักที่จะแชร์เรื่องราวดีๆให้กับคนได้ดู
ครับ
ตรงเนี้ยสำคัญมากบางคนเนี่ยทำเพราะว่าอยากได้เงิน พลาดมาเยอะแล้ว คนที่ทำเพราะแบบเริ่มต้นมาฉันอยากรวยเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยไม่ได้ไปได้ไม่นานเขาจะทนกับการตัดต่อจุกจิกอะไรไม่ไหว
มัน
ใช่มันต้องเริ่มมาจากความรักก่อนพอเรารักแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำมันจะออกมาดี
อืม
บางคนอยากจะ
อืม
สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อให้คนขำเพื่อให้คนดูสนุก
ครับ
หรืออย่างผมค่อนข้างเป็น เรียลชีวิตจริงๆที่แบบผมอยากจะนำเสนอและอยากจะแชร์ก็จะเป็นออกแนวเป็นเหมือน
ครับ
Daily Vlog ซึ่งมันจะแตกต่างกันออกไป
อืม
ใช่ครับ
แต่นั่นมันก็เหมือนกับกลยุทธ์ของการหาเขาเรียกนะ target group ของตัวเอง แล้วก็พอเจอ target group ของตัวเองแล้วอ่ะก็คือฝนคอนเทนต์อ่ะให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เขา
ครับ
ใช่ไหม ฟังดูแล้วมันไม่ง่ายเลยเนาะ
ไม่ง่ายนะครับขนาดอย่างของผมเป็นช่องหลักหลักๆคือเน้นเป็น Daily Vlog ก็ยังต้องมีแอบใส่คอนเทนต์เข้าไปในช่องด้วย
ครับ
ใช่ครับเพื่อให้มันได้เกิดประโยชน์
ครับ อืม
สูงสุดกับคนดู
ครับ